สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันพุธทุกคนนะคะ ทั้งพุธกลางวันแล้วก็พุธกลางคืนนะคะ เรามาดูนะคะว่าดวงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของคุณในเนี่ยธันวาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นขอแบบส่งพลังงานดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ โอเค ก็ ขอให้ทุกคนมีแต่เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คิดสิ่งใดก็ สมปรารถนา มาดู หมอโบเปิดรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ แต่ขอคนที่ไม่รีบนะคะ เพราะว่าไม่ได้รับเยอะนะคะ ลองทักหาแอดมินเนาะ แล้วก็ใครที่สนใจที่จะลงเรียนนะคะ ในเดือนมกราคมนะคะ ก็ชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปหรือว่า ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ได้รับโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดนะคะ 10 ท่านแรก 50% เลยทีเดียวไม่เคยจัดมาก่อนนะคะ ต้อนรับปีใหม่ให้ มาดูเพื่อนๆที่เกิดวันพุธเนาะ หลายคนก็มีแบบบางอย่างไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ซึ่งคุณเองก็ได้รับการนำทางหรือว่าการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะสำหรับคนที่เกิดวันพุธ หลายคนนะคะก็อาจจะมีแบบข่าวดีเข้ามา ปึบปับฉับพลันกระทันหันนะคะทำให้ มันเป็นสัญญาณที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการได้งานการต่อสัญญาอย่างเงี้ย หรือไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะมันจะนำพาให้แบบ คุณนะคะไปสู่ การเปลี่ยนแปลงที่ มันมีถูกที่ ถูกเวลานะคะ ถูกที่ถูกจังหวะแหละ The Wheel of Fortune ไพ่ติดกันนะ สองดาบ Ace of Cup ว้าว วันพฤหัส Magician 9เหรียญ ส่งท้ายปีเก่าของคุณนะคะ น่าจะมีเซอร์ไพรส์อยู่นะคะ ของคุณน่าจะมีเซอร์ไพรส์อยู่ 1 2 3 4 แต่เรื่องที่เด่นๆนะคะ เรื่องเด่นๆ น่าจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ Healing พระพิฆเนศขึ้นมา สำหรับชาววันพุธคนที่ว่างงานอยู่นะคะ คนที่ว่างงานอยู่บางคนคุณอาจจะขอพรอธิษฐานอะไรมานะคะ มีโอกาสอย่างมากที่จะได้แบบได้ข่าวในเรื่องของการงานแบบไม่ทันตั้งตัว จนทำให้เราเคลียร์งานเก่าไม่ทันแหละ Open up ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ คนที่ทำงานประจำเป็นยังไง คนทำงานประจำน่าจะ ดีอยู่นะคะ คนที่ทำงานประจำ คุณอาจจะได้รับข้อเสนอบางอย่าง นะคะ เป็น offer อะไรบางอย่างให้คุณ คุณจะต้องเหมือนพินิจพิจารณาว่า เอ๊ะ ฉันจะทำยังไงอะไร ฉันจะตกลงดีหรือว่าไม่ตกลงดีนะคะ นะ โอเค ชาววันพุธ 1 1หมอบอกว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือหรือตัวเราเองนะคะ กำลังที่จะได้เจอคนที่ดี ศีลเสมอกันเข้ามา หรือคนที่มีแบบจิตใจที่ดีเข้ามา ก็เป็นไปได้เช่นกัน ถ้าคนที่ว่างงานนะคะ คุณรอคอยงานอยู่อย่างเงี้ย อาจจะได้แบบไม่คาดฝันนะคะ เหมือนแบบ เวลาตั้งใจมันไม่ได้ แต่เวลาแบบให้ไม่ตั้งใจนะมันได้ประมาณนั้นนะคะ แต่อาจจะมาแบบในลักษณะของแบบ กระทันหัน คุณอาจจะต้องตัดสินใจเอาเองเนี่ย มีสถานการณ์ให้ตัดสินใจแบบกระทันหัน มันเลยทำให้คุณจะต้องมีสติดีๆนะคะ เพราะถ้ามีสติก็คือคิดถึงว่า เอ๊ะ วางแผนจะเป็นยังไง นึกถึงความเป็นจริง แล้วก็นึกถึงอนาคตของตัวเองอย่างเงี้ย จะมีการวางแผนในระยะยาวเกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่น่าจะ เป็นช่วงเวลา ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสัญญาจ้างนะคะ หรือว่ามีการต่อ จะต่อดีหรือไม่ต่ออะไรอย่างเงี้ย จ้างดีหรือไม่จ้าง หรือตัวของคุณเองจะต่อหรือไม่ต่ออย่างเงี้ย แต่ถ้ามีแบบว่าเซอร์ไพรส์นะคะ เขาแบบว่ามีการแบบ ให้เรามีการเสนอขึ้นมาแล้วก็แบบเหมือนเราจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับสัญญาเนี้ย ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ในเรื่องงานประจำมีอะไรอีก ต้องระวังในเรื่องของปัญหาคอนฟ lict นะคะในเรื่องของความร่วมมือนิดนึงนะคะ ความร่วมมือแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ อาจจะเป็นแบบว่า เราอย่าไปคาดหวังหรือว่าอย่าไปรับปากใครอ่ะในสิ่งที่เฮ้ยจะทำหรืออะไรนะอย่าไปรับปากใครถ้าไม่จำเป็นเท่านั้นเองมันจะหาเรื่องมาใส่ตัวนะคะ แต่ในเรื่องของความโดดเด่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้หวือหวาแต่มันก็คือจะมาเลยนะคะมันทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับดวงแล้วดวงคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะในเนี้ยมันไม่ได้แบบขึ้นชัดเจนเหมือนคนอื่นของคุณแบบแล้วแต่การกระทำของใครของมันแต่มันจะมีในเรื่องของแบบสัญญาความมั่นคง นะคะการต่อรองเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สำหรับธุรกิจส่วนตัวหรือว่าคนที่เป็นแบบนายตัวเองนะคะก็คือเป็นยังไงบ้าง คุณอาจจะมีในเรื่องของแบบ การศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะแผนธุรกิจนะคะหรือระบบหรือว่ามีการแบบ รีโนเวทอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ตัดสินใจ นะคะ ในเรื่องของการวางแผนกับหุ้นส่วนของคุณแต่ถ้าคุณทำคนเดียวหรือว่าเป็นนายตัวเองมันเป็นเหมือนแบบว่าคุณจะ ได้พบได้เจอที่ปรึกษา นะคะได้พบได้เจอที่ปรึกษาหรือว่ามีการแบบวางแผนให้มันแบบ กระชับแล้วก็ปลอดภัยขึ้นอย่างเงี้ยในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันไม่ มั่นคงไม่ปลอดภัยหรือว่ามันไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีการถูกจัดการหรือแม้แต่ตัวของเองอ่ะจะจัดการสิ่งนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะการเงินนี้น่าจะมาโชคน่าจะมาจากความรักมากกว่า ไม่ได้มาจากการเสี่ยงนะคะ การเงินนี่ก็มีโชคลาภบ้างนะคะอาจจะเป็นโชคลาภแบบไม่คาดฝันบ้างแหละ อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่ามีแบบว่าคนรักให้โชคอย่างนี้ก็ได้นะคะ เลขมงคลถ้าจะมีก็จะมีเลข5นะคะมีเลข5แล้วก็เลข3มีเลข5แล้วก็เลข3ถ้าทิศมงคลก็จะเป็นทิศตะวันตกนะคะแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เนาะ ในเดือนนี้แต่ถ้าเป็นสีมงคลก็จะเป็นแบบว่าสีเขียวรองลงมาก็จะเป็นสีฟ้านะคะ เอาล่ะ การเงินสุขภาพจะต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะ ขับรถอะไรก็ต้องมีสติแต่ส่วนใหญ่ปัญหาของคุณในเดือนนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการเลือกการตัดสินใจ นะคะคุณจะเป็นเหมือนต้องตัดสินใจอ่ะ จะต่อสัญญาหรือไม่ต่อ หรือประมาณแบบต้องตัดสินใจอะไรที่มันเป็นทางการนะคะประมาณนั้น แต่มันก็เป็นแบบ มันก็เป็น timing ที่คุณจะมาถึงจุดเปลี่ยนไม่มีอะไรหยุดอยู่กับที่นะคะดังนั้นมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เรา kick off เข้าสู่ปีใหม่ด้วยนะคะแล้ว ช่วง timing นี้คุณก็จะได้มีการแบบเปิดใจมีการ healing นะคะแล้วก็เหมือน clarity นะคะแบบเคลียร์แบบ ความเชื่อของตัวเองเคลียร์แบบว่าปัญหาอุปสรรคของตัวเองนะคะแล้วก็ อยู่ในช่วงของคุณแบบว่าความเชื่อด้วยนะคะความเชื่อความศรัทธาโดยเฉพาะในเรื่องของแบบว่าพลังงานบวกนะคะคุณอาจจะมีการได้เข้าไปศึกษาหาความรู้นะคะการเรียนอะไรบางอย่างนะคะเพื่อพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะThe Magician นะคะก็คือ Magic Alive in your life ก็คือทุกอย่างนะคะเป็นเกิดขึ้นเหมือนมีเวทมนต์อะ คุณต้องการอะไรคุณสามารถที่จะเสกมันได้นะมันสาย manifest นะคะเนี่ยทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณ manifest ดังนั้นโอเคถ้าเรารู้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนนะ เราก็ manifest สิ่งเซอร์ไพรส์นั้นให้มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ if you believe เห็นไหมถ้าคุณเชื่อคุณก็จะสามารถ you can do it คุณเชื่อว่าคุณจะรวยคุณเชื่อว่าคุณจะทำได้คุณเชื่อว่าสิ่งนั้นมันจะเปลี่ยนไปในสิ่งที่ดีเพื่อคุณคุณทำได้แน่นอนแต่หนึ่งสิ่งนะคะที่ขึ้นมาเลยหลายคนถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญหาทางกายภาพโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพนี่คุณจะได้รับการ healing เยียวยารักษานะคะ อาการของคุณจะดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นมากๆเลยสุขภาพของคุณจะดีขึ้นมากๆนี่เป็นข่าวดีอีกหนึ่งเรื่องของคุณนะคะ แล้วก็ ในการ healing ทางจิตวิญญาณหรือจิตใจด้วยนะคะหลายคนก็คือเหมือนกำลังเปิดใจนะคะเปิดรับศาสตร์ใหม่ศาสตร์แห่งการ healing ศาสตร์แห่งการเรียนรู้ศาสตร์แห่งการพัฒนาทางจิตวิญญาณหรือว่าทัศนคติความเชื่ออย่างเงี้ย เหมือนเรากำลังนะคะที่จะแบบว่าเหมือนรีวิว the past นะคะคือกลับมองไปย้อนสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นเหมือนทำการแบบ heal มัน นะคะเพื่อแบบว่าเพื่อไปสู่แบบทางเรื่องใหม่สู่เส้นทางใหม่ของปีใหม่ อย่างเงี้ย new direction นะคะ เหมือนคุณจะวางแผนในเรื่องของ life purpose ของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีการแบบใช้ชีวิตในลักษณะของความแบบ ไม่สุ่มเสี่ยงปลอดภัยนะคะมีเหตุมีผลอย่างเงี้ยแต่ก็แนะนำอย่าไปรับปากใครหรือว่าอย่าไป เชื่อ 100% อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มีแผนสำรองไว้นะคะแต่ในสิ่งที่ดีๆของคุณอ่ะมันมีในเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่ะถ้าเป็นความรักนะคะคนโสดจะได้พบคู่ไหมไม่รู้เป็นคู่หรือไม่มันไม่ขึ้นคู่แต่มันจะมีใครสักคนเข้ามาเป็นคนดีมามอบรักให้คุณคนนี้โชคชะตานำพามานะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลานะคะที่เราจะต้องตัดสินใจนั่นแหละจะเอายังไงความชัดเจนมันจะเกิดความเสมอภาคความสมดุลมันจะเกิด นะคะดังนั้นต้องเปิดใจแต่ถ้าใครที่แบบเอ้ยมันไปไม่ไหวแล้วมันพังทลายมันแบบเป็นแก้วมันร้าวแล้วมันไปต่อไม่ได้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะ healing นะคะ เยียวยารักษาตัวเองนะคะแล้วก็เปิดใจนะคะที่จะแบบ เคลียร์ เปิดใจที่จะแบบว่า accept มันยอมรับกับสิ่งนั้นอย่างเงี้ย เพราะ โชคชะตานำพาเรามามันเป็นแบบ ถูกขีดเส้นไว้แล้วนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักนะคะ งั้นขอเปิดให้เป็นแนวทางให้คุณหนึ่งใบว่านางฟ้าอยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่ need guideline ในเรื่องของความรักตอนนี้ อาจจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการฮิว กำลังฮิวอยู่เนาะ โอเค โอเค Angel นะคะของคุณได้บอกว่า ก็ คือมีความใกล้ชิดระหว่างกันและกันนั่นแหละ แต่จงให้พื้นที่แก่กันและกันด้วยมีแบบ แล้วก็แบบให้เวลากันและกันนะแต่เราก็จะมีแบบ ให้พื้นที่ นะคะซึ่งกันและกันด้วยนะคะความรักไม่เคยเรียกร้องแต่เพียงยอมให้และก็ให้นะคะ คือยอมนะคะยอมที่จะให้อย่างเงี้ยคือแบบ accept นะคะก็คือให้กันและกันด้วยนะคะไม่ใช่แบบติดกันตลอดเวลาอะไรคุณคงเข้าใจดีสำหรับคนที่ตรงกับสถานการณ์นี้อยู่ด้วยกันแหละอยู่ใกล้ชิดกันแหละแต่บางครั้ง อีกคนนึงอาจจะต้องการแบบ space ต้องการพื้นที่เป็นของตัวเองแม้แต่เราเช่นกันนะคะทุกๆความสัมพันธ์ คือให้เกียรติกันนั่นแหละ แต่มาสัมผัสถึงพลังงานแห่งการ healing กำลังจะเข้ามานะคะเพราะว่าหนึ่งถ้วยมาจ่อรอหนึ่งถ้วยมันเป็น healing ด้วยมันเป็น spiritual นะคะ learning ด้วย ดังนั้นใครที่แบบกำลังจะศึกษาในเรื่องของแบบ จิตวิญญาณนะคะหรือว่าการ healing นี่จะเป็น timing ที่ดีของคุณนะคะกับการ เริ่มต้นไปสู่สิ่งนี้คุณจะได้เจอแบบว่าข้อมูลที่ดีหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ครูบาอาจารย์ที่ดีอย่างเงี้ยได้นะคะทีนี้เรามาดูว่า มีอะไรอีก พระพิฆเนศนะคะก็ support คุณในเรื่องของการเยียวยา คุณจะแบบดีขึ้นเป็นอย่างมากๆเลยนะคะ นี่คือพรที่ท่านให้คุณ ขอดู Big Change ของคุณหน่อยนะคะ อ่ะเอาเป็นว่าก่อนสิ้นปีนี้นะคะ มันไม่ได้แบบ มันอยู่กลางๆอยู่นะคะ มันอยู่กลางๆมันอยู่ในช่วงของคุณกำลังเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันอยู่กลางๆอยู่ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้อันตรายนะคะ ชนะมารนะคะคุณปลอดภัยแน่นอน ถ้าคุณกำลังเผชิญอยู่กับเรื่องใดก็ตามนะคะ การเงินต้องมีขึ้นมาบอกนะคะการใช้เงินจะต้องรู้จักเก็บออมบ้างนะ ในเรื่องของการเงินอย่าแบบฟุ่มเฟือยให้มากเกินไปอะไรเงี้ยวางแผนการเงินด้วยนะอย่างนี้นะคะ โอเคมีอะไรเสริมอีกไหมในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมนะคะก็คือ เหมือน บางคนก็จะมีการได้เดินทางไปทำบุญนะคะ หรือ ได้รับของมงคล นะคะ แต่เอาละก็ขอให้เป็น timing ที่ดีสำหรับชาววันพุธทุกคนนะคะคุณจะมีโอกาสได้รับพรที่ดีมากๆเลยนะคะแต่แบบว่าดวงอยู่ในแบบ เป็นช่วงที่ดวงเปลี่ยนนะคะแต่ไม่ได้แบบว่า โอเวอร์มากมายนะคะอยู่แบบในกลางๆอยู่ไม่ได้อันตรายไม่ต้องกังวลนะคะหลายคนจะเห็นเจ้า Tower ไง โอเคนะคะก็ขอให้คุณโชคดีแต่มันเป็นการเปลี่ยนที่เราไปสู่ new chapter ใหม่นะคะไปสู่การเริ่มต้นใหม่ลืมบอกในเรื่องของเงินนะคะเขาก็บอกว่านอกจากคุณเนี้ยนะจะ manifest ทุกสิ่งทุกอย่างได้มันเหมือน magic เลย นะคะไม่ว่าจะเป็นการ healing การเปิดใจรับสิ่งใดก็ตามมันเป็นไปได้หมดนะคะ ถ้าคุณอยากที่จะแบบทำนะคะการ manifest รวมไปถึง ให้คุณนะคะ enjoy กับความแบบ ความอุดมสมบูรณ์นะคะความเพียบพร้อมของคุณ นะคะคุณอะทำงานมาเยอะแล้วนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะใช้ชีวิตแบบ enjoy ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองนะคะแล้วก็เขาเหมือนว่า แล้วก็สำนึกรู้คุณกับทุกสิ่งที่ตัวเองมีคุณจะแฮปปี้กับความสำเร็จของคุณนะคะซึ่งความสำเร็จของคุณนะมันมาจ่อรอตั้งแต่แบบดีไม่ดีเกิดมาขึ้นก่อนหน้านี้แล้วแต่มันมีแน่นอนความสำเร็จมันเกิดขึ้นแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเอ้ยคุณจะเลือกอะไรเท่านั้นเองนะคะความสำเร็จมาจ่อรออยู่แล้วโดยเฉพาะในเรื่องของการงานการต่างประเทศนะคะ ก็ใครที่รอในเรื่องของกฎหมายเอกสารสัญญาอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของ เอกสารการเดินทางคุณก็จะได้ข่าวเช่นกันขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นค่าครูให้พี่ไพ่เราด้วยนะคะขอบคุณมากมายที่ support นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะแบบร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยกันนะคะโอเคชมรายละเอียด ในเรื่องของคอร์ส Master Universe Tarot รุ่น 17 ได้เลยนะคะ love ๆค่ะ สวัสดีค่ะ เปิดประตูสู่โลกแห่งการพยากรณ์นะคะ สายจิตวิญญาณ หรือว่ากฎของแรงดึงดูด หรือว่าสาย Manifest ทุกท่านนะคะ ใครที่สนใจนะคะ พร้อมหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะคะกับคอร์สเรียนไพ่ยิปซี ออนไลน์ผ่านซูมนะคะ สอนสดนะผ่านซูม รุ่นที่ 17 นะคะ คลาสนี้จะเหมาะกับใครนะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการรู้นะคะ การเรียนรู้การอ่านไพ่ การตีความหมาย นะคะ แบบละเอียด แล้วก็การเชื่อมโยงนะคะ เชื่อมโยงพลังงานของไพ่ พลังงานแบบ รอบตัวนะคะ เชื่อมโยง กับจิตวิญญาณ แล้วก็พลังงานรอบตัวของคุณ แล้วก็เสริมสร้างความมั่นใจในการตัดสินใจ พัฒนาทักษะนะคะ แล้วก็คลาสนี้จะเป็นแบบว่า master นะคะ Exclusive มีแบบว่า detail มีแบบสัญลักษณ์นะคะ ของการอ่านสายจิตวิญญาณเยอะมากๆเลยนะคะ เหมาะกับ New Beginning เลย คุณไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานมานะคะ มาแบบว่าเริ่มต้นใหม่เลยด้วยกันนะคะ สอนแบบอย่างจริงจังมาก เราจะเรียนทั้งหมด 3 วันนะคะ แล้วก็อีก 2 วัน 2 วันนี้จะเป็น follow up ตรวจการบ้าน แล้วก็สอน extra นะคะ กับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้ 3 วันแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบเนื้อหาเต็มๆ บวกกับ เวิร์กช็อปนะคะ 2 วัน ก็จะเป็นแบบ รวมทั้งหมดนะคะ รวมเป็น 5 วันเต็มๆ เกือบ 35 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ราคาดีมากๆ 35 นี่คือแบบ ยังไม่ได้รวมพักนะคะ <laughs> ต้องบอกว่าคนที่จะสมัครขอคนจริงใจตั้งใจแล้วก็พร้อมจริงๆกับเวลานะคะ คุณสามารถที่จะเลือกเวลาได้ มีทั้งหมด 2 ห้องให้คุณได้เลือกนะคะ ห้อง 1 จะเรียนวันที่ 10 11 12 มกราคม ห้อง 2 จะเรียน 24 25 แล้วก็ 26 มกราคมนะคะ ตามที่รายละเอียดที่แจ้งนี่แหละ แล้วก็ เรียนเสร็จนะคะ มีใบประกาศนียบัตรให้นะ แล้วก็มีคลิปให้คุณนะคะ ได้ไปแบบทบทวนได้ตลอดชีพเลย แต่หมอโบต้องขอบอกอย่างหนึ่งว่าไม่ขายคลิปนะคะ ถ้าคุณจะ มาลงแล้วไปศึกษาเอง รบกวนว่าไม่เหมาะนะคะ ไม่เหมาะ เพราะว่าเราเป็นเรียนแบบระบบสอนสดนะคะ ดังนั้นการสอนสดมันก็แน่นอนมันจะมีโต้ตอบ มันจะมีเสียงคนอยู่แล้วในคลิป ดังนั้นไม่เหมาะกับที่เราจะแบบว่ามาซื้อคลิปแล้วไปเรียนเองนะคะ ขอคนที่มีเวลาจริงๆ เมื่อไหร่เมื่อนั้น เอาที่คุณพร้อมนะคะ โอเค วันที่สมัครคุณจะได้อะไรนะคะ คุณจะได้คลิปนะคะ ในการเตรียมตัวปรับพื้นฐาน 3 คลิป ซึ่งจัดทำนะคะ ไม่ได้เอาคลิปเก่าย้อนหลังมาส่งให้ แล้วแจกให้นะคะ คือจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการปรับพื้นฐานให้นะคะ 3 คลิป ได้ไพ่1สำรับ ได้เอกสารนะคะ แล้วก็ได้ สร้อยหินมงคล สร้อยแท้นะคะ พลอยตาเหี่ยว รุ่นนี้ครูบาอาจารย์ให้เป็นพลอยตาเหี่ยวนะคะ จะเป็นแบบปกป้องพลังงาน จิตวิญญาณ เข้าสมาธิ แล้วก็ป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะคะ เอาละค่ะ ใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ โปรโมชั่น 10 ท่านแรกลดไปเลย 50% นะคะ 10 ท่านแรกนะ เป็นต้อนรับปีใหม่นะคะ ให้กับทุกคน ขอคนที่ ต้องการที่จะเข้าถึงจริงๆนะคะ มีระบบแบบแบ่งชำระได้ถึง 4 ครั้งเลยนะคะ เพื่อให้คุณได้เข้าถึงนะ ดังนั้นไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแบบ เป็นเพศไหนวัยไหนอายุเท่าไหร่ไม่จำกัดนะคะ เจนใหม่ๆเยอะมากนะคะ ที่มาเรียนกับหมอโบ ขอแค่คุณแบบใจรักกับสายนี้นะคะ กับการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวตน แล้วก็พัฒนาด้านจิตวิญญาณของตัวเอง คุณจะนำไปช่วยเหลือผู้คนหรือว่า ไปเป็นแบบประกอบอาชีพเสริมในอนาคตก็ได้นะคะเนาะแต่ที่สำคัญคือเราต้องแบบรู้ inner ที่มันละเอียดและก็ลึกซึ้งจริงๆนะคะดังนั้นก็หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะขอคนที่แบบว่า คลื่นเราตรงกันแล้วเราได้มาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมนะคะ love love ค่ะ